สวัสดีครับ กลับมาเจอกับช่อง TaRo กันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องรบกวนเพื่อนๆ ฝากกด subscribe ช่องนี้กันไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกันไว้นั่นเองฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะ เวลาลงคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้จะได้รับการแจ้งเตือนนั่นเองครับ เอาละฮะ ของที่เราจะมาแกะวันนี้ก็จะเป็นของสะสมในหมวดของกลุ่ม Vital Bracelet นะครับ หรือก็คือเจ้านาฬิกา VB จาก Digimon นั่นเองครับ วันนี้ที่จะมาแกะก็คือตัวนี้ฮะ ยี่ห้อ DIM Card Evolution File จากบันไดครับ เป็นแฟ้มไซส์เล็กน่ารักกระทัดรัดนะฮะสำหรับใส่ DIM Card ของเราเก็บสะสมไว้เผื่อว่าพกพาไปไหนนั่นเองครับ ก็จะได้สะดวกสะดวกคือหายทีก็หายทั้งเล่มนั่นเองนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือตัวไฟล์ด้านหน้านะฮะ ตัวแฟ้มนั่นเอง ด้านหลังครับ เหมือนด้านหลังจะมีรายละเอียดเนาะบอกว่าข้างในหน้าตาเป็นประมาณไหนใส่อะไรได้บ้าง เหมือนจะมีตารางภาพให้สำหรับการพัฒนาร่างนะครับ แล้วก็มีตัววิธีการใส่ DIM นะฮะ นี่คือตัวแฟ้มจริง เหมือนจะวางจำหน่ายตอนเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ แต่ทางผมเองเพิ่งได้ของก็เลยอาจจะ unbox ช้านิดนึงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีเพื่อนๆถามกันมาว่า เอ้ย พี่ทาโร่มีตัว DIM Card อะไรบ้างแล้วในตอนนี้นะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเดี๋ยวแกะ DIM Card เท่าที่ผมมีไปด้วยกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นไอที่เห็นด้านหลังเมื่อกี้เป็นกระดาษครับ สามารถแกะออกมาได้ โอ้โห เอาเริ่มใหม่ละกัน อันนี้แฟ้มด้านหน้าแบบแกะแล้วนะฮะ ชัดๆ นี่ครับ มีก้ามมอนนะฮะ แล้วก็ตัว Pulse มอนนะครับเฮ้ย ตัวนี้มัน Black Wargreymon หรือเปล่านะฮะไอ้ตัวนี้มันของอะไรนะ เคยโผล่ในการ์ตูนไปเรื่อยอะจำไม่ได้ <laughs> ก๊อกมอนหรืออะไรหรือเปล่าเนาะ อันนี้วีดัมเอ็กซ์วีมอนนะครับคิมารินคิเมลามอนใช่ไหม อันนี้เหมือนซีรีส์ Volcanic Dramon ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ละ นี่คือปกด้านหน้าครับ เดี๋ยวมาดูความสวยงามด้านหลังกัน นี่โอ้โห อลังการงานสร้างสมราคามากเลยนะครับ ปกหลังของแฟ้มสวยมากนะครับ นี่ฮะจะมีบอกว่าชื่อชุด DIM อะไรด้วยนะฮะ Volcanic Beat ฮะ Wizard Fang ครับ อันนี้คือ Infinite Tide นะฮะ Impulse City อันนี้คือตัวมาตรฐานมีทุกคนนะครับ Titan of Dust ครับ เคยโผล่ในการ์ตูนแล้วนะฮะ แล้วก็ Ancient Warrior ครับ อันนี้คือซีรีส์ของImperial Damon นะครับ แล้วก็ Black Law ฮะ กับ Shadow Hound Shadow Hound ไม่มีนะ <laughs> โอเคครับ นี่คือตัวแฟ้มเดี๋ยวเปิดดูด้วยกันแล้วข้างในเป็นไงหนึ่งสองสามพามโอ้จะเป็นแฟ้มเล็กกระทัดรัดน่ารักแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เปิดได้ 1 แผ่นใส่ DIM ได้ 2 อันแบบนี้ พร้อมกับตารางนะครับ อย่างฝั่งนี้จะเป็นตารางของ Impulse City Dim Card ครับ มีรูปสวยๆ พร้อมกับวิธีเล่นให้นะฮะ ก็เหมือนจะบอกเป็นค่านู่นค่านี้ให้เรา แต่อ่านไม่ออกครับ เพราะบังเอิญเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีบอกทั้งหมดเลยว่ามีตัวละครอะไรใน DIM บ้าง อันนี้คือ Impulse City ครับสองหน้านะฮะ อันนี้ใส่ DIM แล้วตัวนี้เป็น DIM Card พูดรัวนะหรือพันกัน มีแค่นี้เหรอ นะ จบแล้วเหรอ นะฮะ อันนี้คือใส่ DIM นะฮะ แบบนี้ ไอเราก็นึกว่ามีหลายหน้าให้เรานะ มีแค่นี้เหรอ แกะแล้วเอาออกได้ไหมอ่ะ นี่เนี่ย ขอหาวิธีก่อนนะ ฮึบ เหมือนจะเอาออก อันนี้ออกมาได้ครับ เฮ้ย นี่ไง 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 ตกกระจายหมดเลยนะฮะ นึกว่ามีแผ่นเดียวนะครับ เอาดูกันใหม่นะครับ Impulse City Dim Card ครับ นี่ความสวยงามนะฮะ มีทุกตัวให้หมดเลย มีด้านหลังไหม มี นี่ไงฮะ Ancient Warrior Dim Card ครับ ภาพแค่ภาพก็สวยแล้ว นี่ โอ้โห งามครับ อันนี้แผ่นที่1นะฮะ แผ่นที่2ครับ Agumon Dim Card ฮะ นี่ไปถึงโอเมกามอนกันเลยทีเดียวมีบริสด้วยเท่จริงๆนะครับ ด้านหลังครับ นี่ กาบูมอน Dim Card นะฮะ โอเมกามอนเช่นกันครับ มีเครสกาลูมอน แล้วก็ใบที่3ครับ Volcanic Beast Dim Card ฮะ นี่ อันนี้จะเป็นแบบว่าสายภูเขาไฟนะครับ ดูดีนะฮะ แล้วก็ด้านนี้ครับ Blizzard Fang Dim Card ฮะ อันนี้สายน้ำแข็งเมื่อกี้ภูเขาไฟ อันนี้น้ำแข็งละ นี่ โอ้โห Infinite Tide Dim Card ครับ อันนี้เมื่อกี้ภูเขาไฟน้ำแข็ง อันนี้มหาสมุทรนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ Metal Seadramon ครับ กับ Plesiomon แล้วก็ปุ๊บ เอ้ย ยังไม่หมดด้วย โอ้โห คุ้มค่ามาก Titan of Dust Dim Card ครับ อันนี้มีเท่าที่ดิมผมมีพอดีเลย นี่ แล้วก็ใบสุดท้ายฮะ อันนี้มีไม่ครบนะฮะ Black Law Dim Card ครับ ก็จะมีสายพัฒนาตามสมควร เพราะเดี๋ยวมีตัวเต็มวางขายตามมานะครับ นี่ โอเมกามอนสวัสดใช่ไหม นี่ฮะ Black Law แล้วก็สุดท้ายคือ Shadow Hound Dim Card อันนี้ผมไม่มีนะ อันนี้คือไม่ได้เปย์ครับ เปย์ไม่ไหว อ่ะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาใส่การ์ดไปด้วยกันนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นหน้าดิมอยู่ฝั่งซ้าย หน้าข้อมูลอยู่ฝั่งขวาแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองไปด้วยกันแล้วกันเนาะ ก็ขอลองใส่ก่อนละกัน เอาเป็น เมื่อกี้อันแรกเป็น Impulse City ใช่ไหม แบบนี้นะครับ ผมยัด Impulse City เข้าไปก่อน จะได้รู้ว่านี่จะใส่ Impulse City นี่เนี่ย อ่ะ ยัดแล้ว ฮึบ หน้าตานะครับ ตอนยัดก็จะเป็นแบบนี้ นี่ จากนั้นฮะ Impulse City Dim Card ครับ ยัด เอ๊ะ ยัดด้านไหน ยัดด้านนี้ อ่ะ แบบนี้ฮะ ยัดมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องยัดคู่กันเลยไหม เพราะด้านหลังมันเป็นไอเนี่ย Ancient Warrior Dim Card นะครับ ก็เขาน่าจะดีไซน์มายัดคู่กันแบบนี้ อ่ะ คาดว่าถ้าผมไม่ซื่อบื้อไปเองนะฮะ นี่ฮะ หน้าตาหลังจากยัดใส่แฟ้มแล้ว ซ้ายมือจะเป็นดิมนะครับ ขวามือจะเป็นข้อมูลพัฒนาร่าง ซึ่งก็จะเป็นหน้าหลังแบบนี้ จากนั้นครับชุดถัดมานะฮะ เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นอากุมอนไหม ถ้าเป็นอากุมอนก่อนนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ นี่ อากุมอน Dim Card นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นใส่ดิมอยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้ก็ต้องเป็นใส่หน้าแฟ้มด้านนี้ครับ นี่แบบนี้ อันนี้ใส่ไปกับผมนะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ เล่นก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ แต่เน้นสะสมล่ะ มาแกะอากุมอน DIM Card ไปด้วยกันนะครับ นี่ฮะ เป็นของที่ต้องซื้อเพิ่มนะ ก็จะเป็น DIM Card Set EX ครับ Digimon Adventure ภาค Reboot ด้วยนะ ก็จะมีหน้าตาของอากุมอนกับกาบูมอนอยู่นะฮะ อันนี้จะเป็นพระเอกนะฮะ อันนี้เป็นตัวประกอบนะครับ เพราะความโผล่บ่อยเนี่ยมันผิดกันเยอะเลยนะครับ อันนี้ขอแซวการ์ตูนนิดนึง แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นี่ไม่มีอะไร เน้นแต่ด้านหน้านะครับ กรีดมาดูไปด้วยกันเลย เพราะตั้งแต่ซื้อมานอกจากเล่นน้อยแล้วยังไม่เคยแกะของด้วยเลยนะครับ มากรีดกันหน่อยนึงฮึบ นี่เนี่ยการ์ตูนก็ใกล้จบแล้วนะ ตอนนี้ก็ตอนที่ 60 เท่าไหร่ละ 62 มั้งนะฮะ มีการ์ตูน 62 ตอนก็มีไทจิประมาณ 60 ตอนแล้วนะฮะ ประมาณนั้นแซวเล่นแซวเล่น บอกแล้วฮะการ์ตูนเรื่องนี้รักมากแซวมากครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเรารักการ์ตูนเรื่องนี้ นี่ครับ อ่ะแกะให้หมด ฮึบ ดิมที่ 1 ครับ DIM Card EX ครับ ฮึบ เอาออกมาสิ ผมแกะอะไรไม่ครบเนี่ย เฮ้ย งกนะฮะ ไม่ยอมเปิดออกมา อ่ะ ออกมาแล้ว ตัวแพ็กเกจหลบไป นี่แน่ นี่ครับ ดิม เอาดึงออกมาเลยนะ 2 ดิมนี้นะฮะ ลืมบอกไปว่าดิมของอากุมอนเนี่ยเคยโผล่ในการ์ตูนด้วยนะ เด็ดมากนะครับ ตอนที่ไปเจอกับกาเบมอนมั้ง นี่ครับ อันนี้ดิมแรกนะฮะ ดิมการ์ดอากุมอนครับ ด้านหน้านะฮะ ด้านหลังมีอะไรไหม เป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ นี่ ดิมอากุมอน ถัดมาก็เป็น ดิมกาบูมอนครับ เอาล่ะ ได้เวลาใส่แฟ้มนะฮะ เมื่อกี้เราอยู่อันนี้เราก็จะใส่เป็น อากุมอนอันบนครับ นี่ แบบนี้ แล้วก็กาบูมอนอันล่าง เอาล่ะฮะ 2 ชุดแล้วนะ ต่อไปครับก็จะเป็นตัวในส่วนของ เซต EX เอ้ย ไม่ใช่ EX เซต1เซต1จะเป็น Volcanic นะครับ ผมเอาหา Volcanic ก่อน นี่คือหน้ากระดาษของ Volcanic ครับ ก็จับยัดซะ เฮ้ย อันนี้มันต้องข้ามก่อน แล้วก็ข้ามมาเป็นอันนี้ Volcanic ครับ แบบนี้ นี่เนี่ย จากนั้นเรามาแกะดิม Volcanic กันนะฮะ แพ็กเกจครับ ดิมการ์ดเซต โว1นะครับ Volcanic Beast กับ Blizzard Fang ครับ โอ้โห ดูหน้าตาดุทั้งคู่เลยนะครับ แพ็กเกจด้านหน้านะฮะ ด้านหลังไม่มีอะไรเช่นเคยครับ แบบนี้เอาล่ะ มาแกะดิมการ์ดเซตนี้กัน สะสมไปเรื่อยนะครับ โอกาสเล่นน้อยขนาดตอนนี้เผื่อใครยังไม่ทราบนะฮะ แอปตัว Vital Bracelet Lab นะครับ ปัจจุบันเนี่ย VB Lab เนี่ย แปลงอังกฤษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะฮะ จะได้หมดข้ออ้างว่า เอ้ย อ่านไม่ออกไม่อยากเล่นนะฮะ อันนั้นทำตัวเป็นผมเลยก็คือ ตอนนี้แปลอิงแล้วก็ยังไม่ได้เล่นอยู่ดีนะครับ คือไม่ว่างสักทีนะฮะ เอาล่ะฮะ แกะออกมา ฮึบ นี่ อันที่ 2 ครับ Volcanic Beast Blizzard Fang ฮะ มาดูความหล่อของตัวแพ็กเกจกัน อ่ะ ออกมาแบบนี้ นี่ครับ Volcanic Beast เป็นตัวที่หล่อนะฮะ แบบนี้ ด้านหลังไม่มีอะไรเหมือนกันหมดดำๆนะครับ แล้วก็ Blizzard Fang ครับ นี่อย่างนี้ มาใส่แฟ้มกัน นี่นะฮะ เป็นแฟ้มที่สายสะสมคู่ควรนะฮะ อยากให้สะสมกันมากเลย เป็นเสียตังค์มาเป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับ อย่าปล่อยผมเสียตังค์คนเดียวนะ ช่วยกันสะสมหน่อยนะครับ ของเล่นเขาจะได้ออกนานๆ แต่ขออีกทีนึงก็ช่วยออกเป็นเครื่องวีเพจแบบจอสีไปเลยได้ไหม ไม่ต้องออกกำลังกายนะครับ เอาละฮะ เซตถัดมาครับ นี่นะฮะ ก็เป็นคู่นี้นะครับ ต่อไปเลยกีน่าเนี่ย เฮ้ย ยังได้อยู่นะฮะ ต่อไปเซตถัดไปก็จะเป็นตัวนี้ นี่ Infinite Tide กับTitan of Dust นะครับ ใส่กระดาษฝั่งไหนล่ะ ฝั่งนู้น นี่ แบบนี้นะครับ ยัดเข้าไป ฮึบ อิจฉานะฮะ ใครเล่นกันไปไกลแล้วก็ขอแสดงความอิจฉาว่าไม่ได้เล่นกับเขาเลยนะฮะ ค่อนข้างขี้เกียจนะครับ ไม่สันทัดมากเลย Infinite Tide กับ Titan of Dust ครับ อันนี้จะเป็น Dim Card Set 02 นะครับ หน้าตาจะเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ ถ้าจะไม่ผิดก็คือมารินคิเมลามอนกับตัวนี้เหมือนจะชื่ออะไร ก๊อกมอนเหรอ จำชื่อไม่ได้นะ จำได้แค่ว่าโผล่ในการ์ตูนไปแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ ฮึบ ใครจำชื่อได้บอกผมทีนะ ผมลืมชื่อเขาไปแล้วนะครับ ขอโทษด้วยครับ ตัวละครเยอะนะฮะ ฝั่งศัตรูเขาเรียกว่าฝั่งตัวละครเนี่ยเยอะ แต่ฝั่งพระเอกมีแต่ไทจีนะฮะ การ์ตูนเรื่องนี้ <laughs> ขอแซวไปเรื่อยฮะ ชอบมากก็แซวมาก เอาเล็งไม่โดนนะ เรียบร้อยครับ แกะมาชุดที่ 2 นะครับ นี่ดูความสวยงามของดิมกัน ฮึบ นี่ มาครับ Infinite Tide Dim Card ครับ ด้านหน้าครับ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้ ไฟส่องสว่างเชียว กับ Titan of Dust นี่ ตัวเขาเหมือนจะเป็นอัญมณีนะ ถ้าจะไม่ผิดในการ์ตูนนะครับ อ่ะ ใส่แฟ้มกันเถอะ 1 2 โอ้ใส่หลายๆอันแล้วดูดีนะ นี่ฮะ Infinite Tide แบบนี้ แล้วก็ Titan of Dust นี่พร้อมนะฮะ แต่ไม่ได้เล่นเลยนะครับ อ่ะ ครบอีกหนึ่งหน้านะฮะ แล้วก็มาหน้าสุดท้ายที่ผมพอจะมีอยู่อันนึงเนี่ยนะฮะ นั่นก็คือตัวBlack Law ครับ Shadow Hound อย่างที่บอกคือเปไม่ลงครับ นี่ฮะ ฮึบ แบบนี้ จริงๆ ถ้าเปลงนี่ก็สวยเลยนะ แต่เปไม่ลงครับนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Black Law Black Law เคยแกะไปแล้วตอนUnbox สี VB ครบ 3 สีนะครับ นี่คือ Black Law ฮะ เป็นของแถม ขอย้ำว่าเป็นของแถมจากการ Pre-order นะครับ ต้อง Pre-order ล่วงหน้าถึงจะได้หาซื้อตอนหลังหรือ Pre ทีหลังเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้กันทุกคนนะครับ นี่ฮะ Black Law ครับ เป็นMetal Greymon Virus นะครับ แบบนี้ นี่ เอาละ แล้วก็ใส่ครับ ก็เลยขาดเป็น1อันนะฮะ เป็นแบบนี้ครับ นี่ เอาล่ะ เรียบร้อยครบแฟ้มแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันใหม่ตั้งแต่แรกนะฮะ อันนี้ขอรวมแพ็กเกจนิดนึง มี Digimon Adventure Reboot นะครับ แล้วก็ Set World 2 Set World 1 นะครับ ที่มีแพ็กเกจกล่อง แล้วก็ มี World 3 เนอะเพิ่งวางจำหน่ายญี่ปุ่นไปวันที่ 14 ที่ผ่านมานะครับ ของเดือนสิงหาคม ก็คงเข้าไทยเร็วๆนี้แหละนะฮะ อ่ะ ไม่รู้คนอื่นเขาได้ยังนะ แต่ส่วนตัวคือยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมความสวยงามของแฟ้มกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนจบคลิปนะฮะ อันนี้คือตัวแฟ้มด้านหน้า ตัวแฟ้มด้านหลังครับ แล้วก็ความปูดด้านบนนะฮะ จะเห็นว่าหน้าตาหลังใส่ซิมแล้วจะปูดมากเลยแบบนี้นะครับ เปิดชมไปด้วยกันก่อนจบวันนี้ครับ นี่เปิดมามันจะเห็นด้านหลังก่อนนะ เพราะเราใส่แบบนี้นะครับ นี่ฮะ เวลารับชมความสวยงามก็จะรับชมเป็นคู่นะฮะ จริงๆมันน่าจะงัดได้ เออ นี่ไงงัดได้จริงๆด้วยนะฮะ อันนี้ทำไมผมซื่อบื้ออย่างนี้ล่ะ นี่ครับ มันจะได้ไม่ไหลฮะ เวลาเรางัดไปแล้วแบบนี้นะครับ ก็ต้องงัดระวังระวังเดี๋ยวมันขาด อ่ะ ผมขออนุญาต อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวจะขาดเอาซะได้นะฮะ ฮึบ นิดนึงนะครับ ขอยัดก่อนเพื่อความสวยงามแบบนี้ เวลาเปิดมันจะได้ไม่ไหลไปไหลมา เพราะถ้าเกิดว่าเรายัดก็จริงแต่เราไม่ปิดฝั่งนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันก็ไหลไปไหลมาเวลาเราถือแฟ้ม นี่ฮะ ก็จะหลุดออกมาตลอดแบบนี้ ดังนั้นก็อย่าลืมใส่ให้เรียบร้อยครับ ฮึบ นี่แน่ แล้วก็ <laughs> เห็นหน้าสุดท้ายทีไรก็จะปวดใจว่าไม่มี Shadow Hound นะฮะ ใครมี Shadow Hound ก็ขอแสดงความอิจฉาด้วยนะครับ นี่แน่ ฮึบ อ่ะ จะหมดละ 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 นี่แน่ ยัด ฮึบ DIM Card จะมีกำหนดออกไปเรื่อยๆเยอะนะครับ อย่างตอนนี้ก็มีแม้กระทั่งของภาคประกาศของภาค Ghost Game ออกมาอีกนะฮะ กับตัว VB รุ่นใหม่ที่เป็นอัปเดต ไม่ใช่ถึงขนาดดีกว่าเดิม100เท่าอะไรเงี้ย เป็นตัวอัปเดตเพิ่มฟังก์ชันนะครับ แต่คือคุณภาพสเปคโดยหลักๆก็จะเหมือนเดิม ถ้าไม่นับลูกเล่นเสริมนะครับ เอาล่ะ <laughs> เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ นี่ด้านหน้านะฮะ เปิดมาดูครับ นี่ก็จะไม่ถลายแล้วนะฮะ แต่ยับเลยตามฝีมือผมนะครับ DIM นะฮะ Impulsity DIM Card กับตัวAncient Warrior ครับ ด้านขวามือจะเป็นข้อมูลรายละเอียดการเล่นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหน้ากับหลังแบบนี้นะฮะ นี่คือ 1 ชุดนะครับ ถัดมาฮะ ตัวนี้จะเป็น Digimon Adventure ครับ อากุมอนกับตัวกาบูมอนนะฮะ แล้วก็มีผังพัฒนาร่างฝั่งขวาเช่นกันแบบนี้ แล้วก็ถัดมาก็คือ DIM Card Set นะฮะ โว1นะครับVolcanic Beast กับ Blizzard Fang ครับ ซ้ายมือแล้วก็ผังพัฒนาร่าง 2 หน้า ตามมาด้วยนะฮะ โว2ครับ DIM Card ของ Infinite Type กับ Titan of Dust ครับ แล้วก็หน้าผังพัฒนาอีก 2 หน้าเช่นกัน สวยงามเป็นภาษาอังกฤษได้จะดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหน้าสุดท้ายที่แหว่งๆไปนิดนึงนะครับ นั่นคือ Black Law นะฮะ กับ Shadow Hound ครับ ที่ผมมีแต่ Black Law นั่นเองครับ ก็จะมี 2 หน้าสวยเนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็แต่ผมจะมีอันเดียวคืออันนี้ Black Law ฮะ ก็คู่นี้ย้ำนิดนึงสำหรับถ้าใครไม่ใจร้อนก็รอตัวเต็มไปเนาะนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้ก็พามาแกะแฟ้มโป่งๆแฟ้มนี้นะฮะ กับตัวนี้ครับ ตัวขอชื่อซองหน่อยสิ ชื่อซองคือเอาใหม่ลืมไปแล้วนะครับ Digimon Card Evolution File ครับ แฟ้มใส่ Digimon อ่ะ ไม่ใช่ Digimon DIM Card DIM Card Evolution File ครับ แฟ้มใส่ DIM Card นั่นเองครับ ก็สำหรับสาวกชาว VB แบบนี้ครับผม เรียบร้อยครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ